ฮัลโหลทุกคน พี่กิกกี้มารายงานตัวแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกมหนูแฮมสเตอร์กันต่อค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพี่กิกกี้ด้วยนะคะ
แฮมสเตอร์คนเดิมกลับมาแล้วจ้า คิดถึงกันไหม ฉันได้น้องชายตัวเล็กเป็นสัตว์เลี้ยงมาแหละ แต่ก่อนอื่นตั้งชื่อให้เขาก่อนชื่ออะไรดีนะ ชื่อนี้ดิก กี้ ดิกกี้ดี โอ้ไม่ได้มันคืนเอาเป็นดิกกี้ โอเคไหมเจ้าดิกกี้มาอยู่บ้านเดียวกันกับฉันนะตอนนี้ฉันมีบ้านแล้วนะทุกคน
โอ้ชอบมากเลยจ้า น่าอยู่มากๆเลย ในด่านนี้นะคะเราก็จะได้เป็นเหมือนคล้ายๆกับ บ้านเป็นกล่องบ้านของหนูแฮมสเตอร์นะคะ ก็ให้เจ้าหนูแฮมสเตอร์ของเรานี้เลือกเฟอร์นิเจอร์นะคะว่าอยากได้แบบไหนเป็นการตกแต่งบ้านของตัวเองกันค่ะ
ฉันชอบอ่ะ มันดูน่าอยู่มากเลย วู้ขึ้นไปดูชั้นบนก่อนดีกว่า ว้าว โอ้โห ดิกกี้ เรามีห้องตั้งหลายห้องแน่ ดิกกี้ ดิกกี้ มาดูทางนี้สิ อ้าว ดิกกี้ไปไหน มาแล้วตามฉันมา ดิกกี้ ฉันอยู่ชั้นล่างแล้วนะ เราเล่นซ่อนแอบกันได้สบายเลยแหละ บ้านใหญ่มาก มาเลือกเฟอร์นิเจอร์กันดีกว่า ฉันชอบสีนี้นะ สีพีช เห็นแล้วอยากกินลูกพีชเลย แล้วก็ เอาเตาผิงด้วย เผื่ออากาศข้างนอกหนาวเราจะได้นั่งผิงไฟในบ้านอุ่นๆกัน ฮ่าฮ่า นี่โต๊ะด้วยเอาไว้อ่านหนังสือ เย้ฮู เดี๋ยวเดินสำรวจบ้านอีกทีนึงนะ พาเพื่อนๆมาดูบ้านของเรา บ้านของเรามีสองชั้นนะ ชั้นบนยังโล่งอยู่ เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะตกแต่งบ้านกันให้น่าอยู่มากกว่านี้นะ
ดิกกี้มีความสุขมากเลย ชอบที่นี่จังเลย
แน่นอน ที่นี่น่าอยู่มาก ฉันเพิ่มโซฟาเก้าอี้นุ่มๆไว้นั่งผิงไฟให้เธอด้วยนะ สีที่เธอโปรดเลยสีส้ม